ย่อยทิ้งเท่านั้น โอ้โห ได้แล้วได้เป็นหมวกของทาเครุมาท่ม ไอ ดี นี้คือ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า ห้า ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตามล่าเกียร์กันละกัน เนื่องจากว่าเกียร์โคลโบดิจิมอนนะผมอ่ะมันมีค่าที่ผมต้องการอยู่มากๆ ก็คือค่าทางด้านของอัปเกรดธาตุนั่นเอง ไอ ดีลองๆของผมที่มีเกียร์อาวุธโดนแน่นอนแล้วนะผมแล้วก็ยังขาดเหลือในเรื่องของเกียร์อัปเกรดธาตุผมก็จะมาเปิดตามล่าในคลิปนี้กันหมดเลยนะผมอ่ะก็จะมาเปิดกันที่ ไอ ดี อดัมกันก่อนเลยละกัน ไอ ดี อดัมของผมนะผมผมได้ทำการปั้นดูดีเอสไป ก็นานแล้วนะผมสำหรับ Ranger นี้ แล้วก็ผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะผมอ่ะเพราะว่าผมอยากจะปั้นแล้วก็เอาไปดันลีกนั่นเอง ผลสุดท้ายก็ดันขึ้นไปได้ถึงลีกเพชรสองนะผมแล้วก็ได้ทำการเก็บ ruby มาจนครบ สี่ร้อย ruby เพื่อมาตามล่าเกียร์ในรอบนี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่านะผมอ่ะก็ ไอ ดี หลักของผมนะผมตอนอ่าตอนประมาณตีสองผมผมได้ทำการเติม ruby ยัดเข้าไปแล้วก็ไปเปิดเกียร์ผมผมเปิดไป หนึ่งพัน ruby คือผลประกอบการคือแบบได้ห้าดาวล้วนๆเลยนะผมอ่ะเกียร์หกดาวหน้าตู้คือไม่ออกเลยนะผมคือผมก็งงเหมือนกันว่ามันเพิ่มโอกาสจริงหรือเปล่าอ่ะผมก็เลยจะมาลองเปิดในช่วงเย็นๆละกันผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมเปิดนี้จะเปิดได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่า ชิ้นที่ผมอยากได้มากที่สุดก็จะเป็นหมวกของทาเครุนะผมเกียร์ชิ้นนี้ผมจะเอาไปติดให้กับตัวของบราวน์ล็อกนั่นเอง เพราะว่ามันมีค่าทางด้านของหลบ skill ต้าน skill แล้วก็มีลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเอง เกียร์ชิ้นนี้ผมต้องการมากๆผมอาจจะก็มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดตามล่าเกียร์ธาตุไฟกันก่อน แล้วก็ค่อยมาโยกเปิดธาตุไม้ผมถ้าผมเปิดได้ผมมามาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้ไหม สี่ร้อย ruby ของ ไอ ดี นี้ผมคือ ไอ ดี หลักผมตอนนี้รวมๆผมเปิดไปเกือบ สองพัน ruby แล้วนะผมอ่ะแต่ก็ได้มาแค่ชิ้นเดียวก็ถือว่าได้อยู่แหละ เพราะว่าตอนที่ผมเปิดช่วงนั้นนะผมคือเป็นช่วงที่ตู้กาชาเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมแต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี ตอนนี้ที่ผมมาเปิดตอนนี้คือ เปิดตอนที่ตู้เพิ่มโอกาสก็ใกล้จะหมดแล้วนะผมอ่ะมาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมโอ้โหได้เป็นคาถาหัวนกแก้วมีอีกแล้วนะผมคือผมได้แบบนี้ใน ไอ ดี หลักเยอะมากๆผมมา ลุ้นกันต่อโอ้โหได้เป็นสร้อยปีกนางฟ้าไม่รู้ว่าจะได้หมวกของทาเครุหรือเปล่าโอ้โหถุงมือฟีนิกซ์ผมขอแค่หมวกของทาเครุชิ้นเดียวเองครับผมผมจะเอาไปติดให้กับตัวของบราวตำนานล็อกนั่นเองโอ้โหโล่แห่งการปกป้องสองชิ้นติดเลยนะผมอ่ะผมไม่ต้องการเกียร์ชิ้นนี้เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้มันไม่มีค่าลดแร่นั่นเองมาโอ้โหถุงมือราชินีซัลลี่อ่ะชิ้นนี้ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันสำหรับ ไอ ดี มือใหม่ที่กำลังตามหาเกียร์หลบ skill ต้าน skill ช่องกลางแล้วก็อยากจะได้นะผมสำหรับสายพลังเกียร์ชิ้นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะผมก็สามารถไปเลือกติดให้กับเรนเจอร์ได้เลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งนะผมอ่ะก็ลีกเริ่มต้นถือว่าใช้งานได้โอเคเลยเดี๋ยวเราไปลองเปิดตู้ล่างดูละกันนะผมเผื่อมันจะออกทางด้านของนกหวีดมานะผมอ่ะนกหวีดชิ้นนี้ก็มีลดความเสียหายด้วยนะผมเหมาะกับเรนเจอร์สายพลังมากๆนะผมอ่ะก็เหมาะกับเรนเจอร์สายพลังตัวถึกๆนะผมโอ้โหคนละสร้อยมาเลยนะผมอ่ะก็เป็นสร้อยผีเสื้อผมไม่ต้องการโอ้โหกระเป๋ายามค่ำอ่ะอันนี้ผมมาบอกกับมือใหม่หน่อยละกันนะผมสำหรับกระเป๋าห้าดาวกระเป๋าหกดาวก็กระเป๋าสี่ดาวสำหรับมือใหม่ใครที่ไม่มีกระเป๋าหกดาวผมแนะนำสี่ดาวกับห้าดาวเลยเพราะว่าสี่ดาวกับห้าดาวมันให้ค่าหลบ skill กับใช้ skill มานะผมซึ่งเป็นค่าที่ผมมองว่ามือใหม่ควรนำมาเล่นมากๆผมอ่ะและผมก็เชียร์เป็นกระเป๋าห้าดาวมากๆเลยเพราะว่าค่ามันทัดเทียมกับเกียร์หกดาวบางชิ้นเลยนะผมเอาตรงๆคือมันใช้งานดีมากๆผมอ่ะใครที่ไม่มีเกียร์หกดาวเกียร์ชิ้นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยมาโอ้โหคันธนูปีกแห่งความมืดเกียร์ชิ้นนี้ผมไม่ต้องการผมอยากจะได้เกียร์ในรอบนี้สักชิ้นหนึ่งโอ้โหไม่ใช่นาฬิกาแห่งโชคชะตาน่าจะรู้ชะตากรรมแล้วนะผมว่าการเปิดกาชาเกียร์ในช่วงเวลานี้นะผมมันมักเกลือนั่นเองเพราะว่าผมก็ลองหยอดเปิดไปหลายพันอยู่เหมือนกันนะผมมาโอ้โหได้เป็นทางด้านของอาเล็บของเทลมอนมานะผมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะผมแต่ก็ดันได้มาแต่เป็นเกียร์หกดาวนะผมอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ให้ค่าพลังโจมตีไกลใช้ skill แล้วก็ต้าน skill มาเกียร์ชิ้นนี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่ามีทั้งใช้ skill ต้าน skill ในเกียร์ชิ้นเดียวนะผมแล้วก็พลังโจมตีไกลถือว่าโอเคเลยนะผมที่ผมได้มาคือต้าน skill สูงด้วยนะผมอ่ะก็ถือว่าเปิดได้เหมือนกันในรอบนี้อย่างน้อยก็เปิดได้นะผมดีกว่าเปิดไม่ได้สักชิ้นเลยนะผมอ่ะก็ได้เป็นถุงมือมาอีกแล้วนะผมแต่เป็นถุงมือที่ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะผมชิ้นนี้มาโอ้โหหมดแล้วนะผมก็ได้แค่ถุงมือของเทลมอนมาแค่ตัวเดียวนะผมอ่ะก็ได้มาแค่ชิ้นเดียวเองโอ้โหไม่ค่อยคุ้มนะผมงั้นก็ไปเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปเลยละกันก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ที่ผมดองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะสำหรับหลายๆคนก็คงจะรู้จัก ไอ ดี นี้อยู่แล้วนะผมเพราะว่าก็ได้ออกคลิปไปหลายคลิปเลยนะผมเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ผมกะไว้ว่าจะทำในอนาคตนั่นเองซึ่งจะเป็น ไอ ดี ที่แข็งแกร่งอีกหนึ่ง ไอ ดี เลยนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังซุ่มเก็บทรัพยากรไว้ก่อนนะผม ไอ ดี นี้ผมปั้นมาก็ราวๆเกือบสองปีได้แล้วนะผมแต่ว่าทรัพยากรยังไม่พอที่ผมจะ นำมาเล่นนมคือ ไอ ดี นี้ของผมตั้งเป้าหมายว่าจะปั้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือขอเก็บรวบรวมทรัพยากรก่อนผมคือถ้าปั้นก็ต้องปั้นให้สุดเลยผม ไอ ดี นี้อ่ะเดี๋ยวก็จะมาเปิดตามล่าเกียร์เพื่อให้ ไอ ดี นี้เติบโตขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยละกัน เกียร์ที่ผมอยากจะได้ก็จะเป็นเกียร์ธาตุไฟกับเกียร์ทางด้านของหมวกของทาเครุผมอ่ะก็อยากจะได้สองชิ้นนี้มากๆ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าได้เป็นดิจิไว้มา ก็น่าจะดีกับ ไอ ดี นี้มากกว่าผมมาก็มาลุ้นกันเลยว่า สี่ร้อย Ruby ไอ ดี นี้จะเปิดได้หรือเปล่าผมมา มาลุ้นกันเลยรอบนี้ ผมขอแค่เกียร์โคลาโบในรอบนี้ผมออกเป็นหกดาวก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เป็นเจ็ดดาวกับแปดดาว เพราะว่ามันสามารถเลือก option ลดแร่กับอัปเกรดธาตุได้ผมคือถ้าเป็นยุคสมัยนี้ผมส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมีเกียร์อัปเกรดธาตุกับทางด้านของโดนแน่นอนผมถ้าใครที่ไม่มีคือน่าจะสู้ทีมผู้เล่นระดับสูงแทบจะไม่ได้เลยผมอันนี้คือจากใจจริงเลยผมมาลุ้นกันเลยโอ้โหได้เป็นแว่นปีกเมฆมาอีกแล้ว คือผมไม่ต้องการเกียร์ชิ้นนี้ผมเอาตรงๆคือเกียร์ฟรีทั้งหมดเท่าที่ผมเปิดมาคือผมไม่อยากได้เลย ผมอยากได้แค่เกียร์โคลาโบเท่านั้นโอ้โหได้เป็นหน้ากากหุ่นยนต์มาแต่ไกลเลยนะผมเกียร์ชิ้นนี้ก็เป็นเกียร์ห้าดาวที่เน่ามากๆมาโอ้โหกระเป๋าห้าดาวก็ถือว่าพอถูๆได้ไถ่ๆได้อยู่นะผมแต่ว่า ไอ ดี นี้ของผมคือเกียร์มันคือมีในระดับหนึ่งแล้วนะผมเกียร์ชิ้นนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นมาโอ้โหนาฬิกาแบบนี้คือข้ามไปเลยนะผมเกียร์ชิ้นนี้คือย่อยทิ้งเท่านั้นโอ้โหได้แล้วได้เป็นหมวกของทาเครุมานะผม ไอ ดี นี้คือเก็บไว้แบบได้อีกหนึ่งชิ้นแล้วนะผมก็ได้เกียร์โคลาโบเก็บไว้อีกแล้วนะผมคือ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ดองนะผมคือผมจะดองไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าทรัพยากรมันถึงขั้นที่ผมอยากจะปั้นผมก็จะปั้นมาเล่นนั่นเองแต่ว่าตอนนี้คือผมได้เกียร์มาแล้วนะผมอาจได้เป็นหมวกของทาเครุนั่นเองจะเรียกว่าหมวกของทาเครุหรือว่าหมวกของทาเครุก็ได้นะผมเพราะว่าอ่ะเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเหมือนกันได้ทั้งด้านของระยะการสร้าง nature ใหม่หลบ skill แล้วก็ต้าน skill มาท่อม option ก็สามารถเลือกเป็นลดแร่หรือว่าจะเอาเป็นค่าอัปเกรดธาตุที่เขาให้มาก็ได้ไอดีนี้มีอันเบโดด้วยนะผมอ่ะก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยแหละมาโอ้โหได้เป็นชิ้นสุดท้ายด้วยนะผมอ่ะผมได้ทางด้านของหมวกของทาเครุมาหนึ่งชิ้นแบบนี้เราก็ต้องจัดกันต่อแล้วแหละนะผมอ่ะดวงมันกำลังเริ่มมานะผมไม่รู้ว่าจะเปิดได้อีกหรือเปล่านะผมไอดีนี้ก็สามารถได้รับ ruby จาก พี วี พี ได้อีกนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้กดเข้าไปรับ ruby เลยนะผมสำหรับไอดีนี้อ่ะก็ได้เป็นผ้าคลุมแห่งความมืดโอ้โหได้เป็นแหวนสายฟ้ามาอีกแล้วขอสักชิ้นได้ไหมขออีกสักชิ้นได้ไหมผมเริ่มแบบอยากจะได้เพิ่มนะผมมาโอ้โหได้อีกแล้วไอดีนี้คือมันเป็นอะไรกับดัมเบลกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะผมอ่ะได้เป็นดัมเบลทนทานเลี้ยวหนาดมาอีกแล้วนะผมไอดีนี้มีเป็นกองเลยนะผมอ่ะใครที่ดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นนะผมก็คงจะรู้ว่าไอดีนี้มีดัมเบลแบบโอ้โหเยอะจริงๆนะผมอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะพาไปเปิดให้ดูด้วยละกันผมว่าผมมีกี่ชิ้นนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้อ่ะก็ได้มาก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่า rate การออกมันน้อยกว่าไอ้พวกหน้าตู้อีกผมแต่ว่าหน้าตู้ โอ้โหไม่ได้เลยนะผมอะหน้าตู้คือไม่ออกเลยนะผมอันนี้คือผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมมาโอ้โหได้เป็นเข็มขัดโจรสลัดน่าจะหมดแล้วไหมรอบนี้โอ้โหยังไม่หมดได้เป็นต่างหูผีเสื้อตามมาหลอกหลอนอีกโอ้โหหมดแล้วรอบนี้คือได้เกียร์แปดดาวมาอีกหนึ่งชิ้นแต่ว่าเป็นเกียร์ที่ผมไม่ต้องการนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าผมมีดัมเบลกี่ชิ้นนมอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยว่าผมมีดัมเบลทั้งหมดสามชิ้นผม ไอ ดี นี้คือคลังแสงเยอะมากๆผมผมก็กะว่าจะดองจนกว่า ไอ ดี นี้เกียร์มันจะตึงๆเลยผมแล้วก็เอา เรนเจอร์แบบ meta ทั้งทีมเนาะเอา meta ทั้งทีมสัก สี่ห้า ตัวก็พอแล้วผมอ่ะก็ช่องกลางได้เป็นหมวกของทาเครุมาถือว่าโอเคมากๆผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วผมก็มีมีบ้างผมอ่ะก็มีเป็นเกียร์พวกคริสต์มาสซันต้าผมเพราะว่าพวกนี้ผมก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันผมอ่ะเดี๋ยวก็แวะรับ ruby จาก พี วี พี เล็กๆน้อยๆละกันผมเผื่อแบบจะได้อ่ะงั้นเราไปเปิดสักห้าสิบบีผมไปลองหยอดเปิดตู้กาชาผมอ่ะก็จะเป็นตู้ดิจิมอนนั่นเองไม่รู้ว่าผมหยอดแบบนี้มันจะออกหรือเปล่าผมก็คือเป็น ruby ห้าสิบ ruby ก้นถังเลยผมเอาตรงๆคือ ruby ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าผมถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้โหธาตุน้ำแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบตัวอะไรตัวอะไรโอ้ดาวินชีจบเลยนะผมแบบนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นศาสดาแห่งการก๊อปปี้ละกันนะผมถือว่าเอามาเล่นได้อยู่นะผมอ่ะผมก็น่าจะปั้นมาเล่นแหละเพราะว่าหน้าต่างทีมตอนนี้ก็เล่น พี วี พี ได้ ruby น้อยมากๆนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปการเปิดกาชานะผมถือว่าผลประกอบการคลิปนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแต่ว่าดัมเบลมันออกมาเยอะเกินไปนิดนึงนะผมอ่ะส่วนตัวผมอยากได้เกียร์ชิ้นอื่นมากกว่านะผมอ่ะส่วนใครที่ยังอยากจะตามล่าเรนเจอร์แล้วก็เกียร์โคลาโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะผมผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้าท็อปอัพเซ็นเตอร์เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าห้าปีสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมอ่ะลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปการเปิดเกียร์โคลาโบดิจิมอนก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ